จิตเข้าสู่ฌาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ฉันมีธุระเกี่ยวกับการตอบจดหมายเสีย ไม่มีโอกาสคุยกับลูกหลาน วันนี้พอว่าง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง อากาศมันหนาวเย็นเหลือเกิน ฉันเป็นคนแก่ ไม่ชอบความหนาว แต่ฉันคิดว่าฉันจะทนหนาวไปชั่วคราว โดยไม่ทำใจให้ลำบาก เพราะความหนาว จนกว่าจะสิ้นลมปราณ เมื่อฉันตาย แล้วฉันก็ไม่หนาว เพราะบ้านที่ฉันจะไปอยู่ใหม่ ไม่มีหนาว ไม่มีร้อน มันเย็นพอสบาย บ้านก็สวย ตระการตา น่าอยู่จริงๆ หาความลำบากไม่ได้เลยฉันอยากไปอยู่บ้านหลังนั้นเร็วๆ จะได้มีความสุข แต่ทว่าฉันจะรีบไปก่อนกำหนดเวลาไม่ได้ ด้วยฉันสร้างความชั่วไว้มากในอดีต ฉันต้องชดใช้กรรม ไปจนกว่าจะหมดโทษ ตามกำหนดของกรรม ฉันไม่หนักใจเรื่องใช้กรรม เพราะฉันหวังความสุขข้างหน้า เรื่องของกรรมงดไว้เท่านี้ พอพูดไปก็ไม่มีใครเห็นด้วย จะพูดให้ฟังเรื่องบวชเลยทีเดียว ก็เสียดายความฝัน คนแก่ชอบนอนฝัน มันฝันได้ตามความตั้งใจ แล้วมันมีความสุข เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้ ได้ยินข่าวว่าเขาปฏิวัติกัน ฉันคิดถึงลูกหลาน ว่าทุกคนเขาอยู่ในเขตปฏิวัติ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เลยอยากฝัน เมื่อนอนหลับฝัน ว่าทุกคนไม่มีใครเดือดร้อน เพราะคณะปฏิวัติเป็นคนไทย และรักคนไทย ตั้งใจเขี่ยไทยที่เอาใจออกห่างออกนอกวงการ ฉันตื่นแล้วฉันก็สบายใจ เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด ฉันฝันอีก คราวนี้ฉันฝันว่าฉันออกจากตัวไปที่พระจุฬามณี ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อไปถึงเชิงจุฬามณี ที่ตรงนั้นฉันเคยพบพรหมและเทวดามากมาย แต่วันนี้เงียบเชียบ เหลือเกิน หาใครสักคนไม่ได้ ฉันเดินเข้าไปใกล้ประตูด้านทิศตะวันตกของจุฬามณี เห็นท่านมเหสักขา ท่านเป็นเทวดายามอยู่ที่หน้าประตู ท่านยกมือไหว้ ท่านรายงานว่า วันนี้พระพุทธเจ้ากำลังเทศน์ จึงไม่มีใครเดินหรือยืนให้เห็น ฉันเข้าไปเห็นพรหม เทวดา นั่งกันสงัดเต็มจุฬามณี แยกเป็นพวกพวก พรหมแยกออกเป็นสองฝ่าย คือพรหมโลกีนั่งอยู่พวกหนึ่ง พรหมอริยะนั่งอยู่พวกหนึ่ง เทวดาก็เหมือนกัน พวกที่ได้ฌาน แต่ยังไม่ตาย เห็นไปนั่งอยู่พวกหนึ่ง ฉันเดินหลังต่ำ เข้าไปนั่งรวมกับพระ ที่ไม่อยากเกิด ได้ยินเสียงท่านเทศว่า คนที่ละขันธ์ห้าได้แล้ว มีความสุขกว่าพวกที่ทรงขันธ์ห้ามาก เช่น เทวดาหรือพรหม ก็ตามที่นั่งอยู่ในที่นี้ ต่างก็ละขันธ์ห้ามาแล้ว ลูกหลานก็คงจะเข้าใจ ว่าขันธ์ห้าคืออะไร เพื่อความแน่ใจ หลวงตาคือฉัน จะย้ำสักหน่อย เพื่อความมั่นใจ คำว่าขันธ์ห้า ที่ชอบคุยกัน เขาชอบโม้เป็นคุ้งเป็นแควว่า มันมีรูปกับนาม ฟังน่าเบื่อหู และเขาว่าต่อไปอีกว่า รูปได้แก่รูป คือ สิ่งที่เห็นด้วยตา และมีการสัมผัสรู้สึก มีตัวตน เนื้อหนัง เป็นรูป ส่วนนามนั้น ได้แก่เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เขาว่าอย่างนี้ ลูกหลานฟังรู้เรื่องไหม ฟังได้ก็ฟัง ฟังไม่ได้ เขาก็พยายามพูดให้ฟังน่ารำคาญ ฉันว่าพูดอย่างนี้ ดีกว่า เอาภาษาชาวบ้านมาใช้กัน ฉันแม้จะบวชเป็นหลวงตาแก่ แต่ฉันเป็นลูกชาวบ้าน ฉันชอบภาษาชาวบ้าน รู้เรื่องง่าย ไม่ต้องแปล ไม่ต้องขยายความ ฉันว่าขันธ์ห้าก็คือ ร่างกายของเรา มันจะมีอะไรบ้าง ก็ช่างหัวมัน ไม่ต้องแยก เพราะเราไม่ต้องโม้ เมื่อเรามีร่างกาย ท่านว่าอย่างนั้น มันก็ปวดเมื่อย หนาว ร้อน หิว มีความป่วยไข้ไม่สบาย และมีเรื่องยุ่งจิปาถะ อยากสวย อยากดี อยากรวย อยากมีอำนาจ อยากเก่ง อยากเด่น ไม่อยากหนาว ไม่อยากร้อน ไม่อยากหิว ไม่อยากกระหาย ไม่อยากป่วย ไม่อยากตาย ดังนี้เป็นต้น ดูขันธ์ห้าแล้ว เหมือนคนบ้าที่มันฝืนอารมณ์เราทุกอย่าง หรือว่าเราบ้า ฝืนกฎที่มันต้องเดินไป ช่วยกันคิดดูก็แล้วกัน เราบ้าหรือขันธ์ห้ามันบ้า เรื่องนี้ปล่อยไป มาว่ากันตามที่ท่านเทศน์ ท่านเทศน์สั้นๆ ว่าพรหมและเทวดา เมื่อละขันธ์ห้ามาแล้ว มีความสุข เพราะไม่ต้องหนาว ไม่ต้องร้อน ไม่หิว ไม่ป่วย ไม่เมื่อย ไม่มีความลำบาก จากเหตุที่เกิดจากกาย คือขันธ์ห้า ดีกว่าเกิดเป็นมนุษย์มาก ฉันนั่งฟังแล้วฉันก็สบายใจ ฉันเห็นว่าท่านเทศถูก เทศตรงตามความเป็นจริง ท่านเทศต่อไปว่า การละขันธ์ห้ามาเป็นเทวดาหรือพรหมก็ตาม ยังเอาสุขแท้แน่นอนไม่ได้ เพราะเทวดาหรือพรหมที่ได้บรรลุมรรคผล ถึงระดับสกิทาคามีขึ้นไป หรือถึงอนาคามีแล้วก็ตาม ต่างก็ยังมีกังวล ยังมีภาระที่ต้องทำ และยังมีความหนักใจ คือเทวดาที่ได้อริยะ ต่ำกว่าสกิทาคามี ต้องลงไปเกิดอีก จะต้องมีขันธ์ห้า จะต้องลำบาก ต้องมีทุกข์ เทวดาหรือพรหมที่ได้อริยะ ตั้งแต่สกิทาคามีขึ้นไป ก็ยังมีภาระที่ต้องปฏิบัติ เพื่อความเป็นอรหันต์ สู้ละขันธ์ห้าแล้ว เข้านิพพานเลยไม่ได้ ท่านเทศเท่านี้ แล้วท่านก็หยุด ฉันเห็นมีโอกาส ฉันกราบท่าน และทูลถามท่านว่า คนที่ปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน จะใคร่ครวญอย่างไร จึงจะง่ายและสั้นที่สุด ท่านทรงตรัสว่า เจ้าจงใคร่ครวญอย่างนี้ จงคิดว่าเราเป็นผู้ไม่มีอะไรเลย ทรัพย์สินก็ไม่มี ญาติ เพื่อน ลูก หลาน เหลนก็ไม่มี แม้ร่างกายเราก็ไม่มี เพราะทุกอย่างที่กล่าวมา มีสภาพพังหมด เราจะทำกิจที่ต้องทำตามหน้าที่ เมื่อสิ้นภาระ คือร่างกายพัง แล้วเราจะไปนิพพาน เมื่อความป่วยไข้ปรากฏ จงดีใจว่า ภาระที่เราจะมีโอกาส เข้าสู่พระนิพพานมาถึงแล้ว เราสิ้นทุกข์แล้ว คิดไว้อย่างนี้ทุกวัน จิตจะชิน จะเห็นเหตุผล เมื่อจะตาย อารมณ์จะสบาย แล้วก็จะเข้านิพพานได้ทันที พอท่านพูดจบ ฉันก็ตื่นจากหลับ ฉันฝันอย่างนี้ คิดว่าเป็นเรื่องของพระแก่ฝัน จะจริงเท็จอย่างไร จงใคร่ครวญเอาเอง ชอบใจก็เอาไปใช้ ไม่ชอบใจก็วางไว้ อย่าเอาอารมณ์เข้าไปเกาะมัน จะเป็นกังวล ต่อไปนี้ มาเรื่องเดิมกันต่อไปดีกว่า อารมณ์ฌาน เมื่อเข้าบวชได้สามวัน นับตั้งแต่วันออกบวช หลวงพ่อปานท่านสั่งให้รักษาลมหายใจเข้าออก ท่านถือเป็นหลักใหญ่ ก่อนภาวนา ท่านให้ปลงขันธ์ห้า ว่าเป็นอนิจจา ทุกขัง อนัตตา ไม่ต้องอธิบายนะ และสอนให้ใคร่ครวญอารมณ์ชั่ว ที่เกาะใจ ให้ระงับเสียชั่วคราว คือนิวรณ์ห้า ได้แก่ การพอใจในรูปสวย เสียงเพราะ หรือเสียงประจบเอาใจ กลิ่นที่ชอบใจ รสอร่อยจากรสอาหาร หรือรสสัมผัส และให้ตั้งอารมณ์ เมตตาไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งโลก ตัดความสงสัย ตัดอารมณ์นอกรีด นอกรอย ที่คิดเกินครูสอน ระงับความง่วง เมื่อมันเข้ามาขัดจังหวะ แต่ไม่ให้ทนง่วงจนเกินพอดี ท่านบอกว่าจะเกิดโรคประสาท เขาจะหาว่าทำกรรมฐานบ้า ความจริง ทำกรรมฐาน รักษาอารมณ์ให้เป็นปกติ เป็นการตัดอารมณ์บ้า แต่ถ้าใครทำจนเป็นบ้า คนนั้นก็เป็นคนทำเกินพอดี เกินคำสั่งของพระพุทธเจ้า เรียกว่าลูกศิษย์ไม่เชื่อครู เรื่องการพยายามเกินพอดี ท่านกำชับมาก ห้ามทำเด็ดขาด ถ้าทราบจะถูกประณามในที่ประชุม ท่านสอนการใคร่ครวญ ท่านให้ทำให้มาก เมื่อมีอารมณ์ระงับความชั่วได้แล้ว และพอมองเห็นจริงกับไตรลักษณ์บ้างแล้ว จึงให้ภาวนา วิธีสอนของท่านมีผลสองทาง คือ อารมณ์คิดใคร่ครวญเป็นการปล่อยเรือให้ไหลไปตามกระแสน้ำก่อน คือไม่เอาเรือขวางเมื่อน้ำเชี่ยว ทั้งนี้เพราะจิตมีความสัมพันธ์กับความคิดที่ไม่มีขอบเขตมาหลายแสนกัป คิดเป็นชาติเกิดก็หลายล้านชาติ ทุกชาติที่เกิดมันคิดตามอารมณ์ของมัน ไม่มีใครห้ามปรามมัน มันมีอิสระในความคิด ตอนนี้เราเกิดมาห้ามมันคิด เอะอะก็ห้ามกันเลย มันจะไหวหรือ ท่านให้คิดก่อน แต่หาเรื่องให้คิดในมูลกลับ คือคิดตัด คิดระงับ แต่ก็ไม่ตัด ไม่ระงับทันทีทันใด เช่นคิดถึงรูป มันก็ต้องมองความสวยกันก่อน เมื่อจะระงับ อารมณ์ที่ติดในความสวย คราวนี้ต้องแก้ผ้าคนสวยกัน เมื่อแก้ผ้าแล้ว ยังเห็นว่าสวย ก็ต้องผ่าท้องกัน เอาตับ ไต ไส้ ปอดออกมาดู คราวนี้มันจะมีอะไรสวย มันก็หมดเรื่องกัน เมื่อหาเรื่องให้คิด จิตพอมีอารมณ์สบาย แม้ไม่มีโอกาสเที่ยวไกลนัก แต่ยังมีโอกาสเที่ยว อารมณ์กลุ้มก็บรรเทา อันนี้เป็นวิธีบรรเทาอารมณ์กลุ้มของจิตอันดับที่สอง เมื่อใคร่ครวญตามนั้น ก็เกิดอารมณ์เบื่อในรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส หมดความสงสัย พอเห็นจริงกับความจริงที่มองเห็น เกิดอารมณ์ยับยั้ง ใจไม่ดิ้น มีอารมณ์เบื่อ หมดสงสัย ใจก็เป็นสมาธิง่าย ถ้าพิจารณาไม่เห็น ตอนความเปลี่ยวไม่ลด ท่านห้ามภาวนา เมื่อทำตามท่าน รู้สึกว่ามันง่ายจริงๆ ใคร่ครวญพอสมเหตุผล แล้วเริ่มจำความเคลื่อนไหวของลมหายใจ จบภาพพระ โดยเฉพาะหลวงพ่อองค์ยิ้ม ง่ายมาก และแจ่มใสชัดเจน ทรงอยู่ได้นานเป็นชั่วโมง คืนที่สอง ลองตั้งอารมณ์อย่างนั้นห้าชั่วโมง เห็นทรงได้สบาย จะทรงอารมณ์เมื่อไรก็ได้ พอย่างเข้าวันที่สาม ยิ่งมีความคล่อง ทรงอารมณ์ได้ฉับพลัน นานเท่าไหร่ก็ได้ พอเช้าวันที่สี่ เวลาฉันข้าวเช้า หลวงพ่อท่านฉันอิ่ม ท่านวางมือ มองไปมองมา ท่านหัวเราะ แล้วพูดว่า เออ เจ้ากระทิงเปี่ยวสี่ตัวมันเก่งว่ะ มันทรงฌานสี่กันหมดทั้งสี่องค์ น่ารักนะ เข้ามาสามวัน เขาทรงฌานสี่ได้ พวกที่บวชพระก่อนเขา ได้อะไรกันบ้าง เรื่องของฌาน ที่ท่านบอกฉัน ฉันไม่เห็นมีอะไร มีอารมณ์สบาย และความตั้งมั่นเท่านั้น ไม่เห็นมีรูปมีร่าง คิดว่าหนังสือที่เขาเขียนเขียน เขียนมากไป ถ้าเราทรงฌานจริงๆ ไม่มีอะไร นอกจากใจไม่กังวล รักษาอารมณ์ให้ทรงตัวเท่านั้น ไม่เห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์อะไรเลย <coughs> พระและชาวบ้านเจ้าถิ่น ตามที่หลวงพ่อพูดว่าพวกบวชก่อนเขาได้อะไรบ้าง เรื่องคนนี้เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆ ที่เขาเห็นว่าของที่มีอยู่ในบ้านเป็นของมีค่าน้อย และไม่ใคร่สนใจอะไรกับสิ่งที่อยู่ในบ้าน มีเมียอยู่ที่บ้านดีกว่าพวกขายเนื้อสดเยอะ โลกก็ไม่มี เงินก็ไม่เสีย แต่พ่อเจ้าพระคุณสนใจนักเมื่อไร นั่นออกไปเสียเงิน เสียค่ายารักษาโรค เสียเวลาการงาน เพราะเห็นของดีที่บ้านเป็นของเลว แม้อาหารการบริโภคก็เหมือนกัน ที่บ้านจะเอาเปรี้ยว เค็ม อย่างไรก็ได้ ไม่ชอบ ชอบออกไปเสียเงินแพงๆ แต่ไม่เห็นว่าอาหารราคาแพง มันจะช่วยลดความแก่ลงได้เลย เรื่องของหลวงพ่อปานก็เหมือนกัน พวกเราไปปฏิบัติ เพื่อผลที่ต้องการ แต่ชาวบ้านกับชาววัด เจ้าถิ่น เขาไม่สนใจ ยิ่งเราพูดเรื่องผลให้เขาฟัง เขากลับหาว่าบ้าๆบอๆ เลยไม่ต้องพูดให้ฟังต่อไป พวกเจ้าถิ่น ก็ดีแต่คุยโม้ และเอาดีอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้คุณธรรมอย่างนี้ ที่วัดบางนมโค นอกจากอาจารย์ฉัตรแล้ว อย่าไปหาใครอีก ไม่มีเลย สมัยที่หลวงพ่อปานสอนพวกฉัน พระที่นั่นเขาก็พยายามไปหาอาจารย์ที่อื่นสอน ไม่ต่างกับสมัยพระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าทรงคุณวิเศษขนาดนั้น เทวทัตและพระโกกาลิกะยังลงอเวจีได้ ที่เขียนบอกไว้ก็เกรงว่าท่านที่อ่านพบ จะเข้าใจว่าเจ้าถิ่นเขาสนใจอยากไปเรียนบ้าง จะไปพบของญี่ปุ่นเข้า พระได้นักธรรมเอก นักธรรมโท ดีแต่โม้ให้พวกเราฟัง เมื่อพูดเรื่องปฏิบัติ เขาว่าครึเกินไป พวกเรากอเทวทัตมากจริงๆ เรื่องนี้ขอผ่าน